ครับสวัสดีครับพบกับผม ZoMark นะครับผม วันนี้ก็ เราก็จะกลับอุดรกันนะครับ ผมก็มีคอนเทนต์ว่า ไปกลับอุดรเนี่ยใช้ น้ำมัน เท่าไหร่นะครับ ระยะทาง 128 โลนะครับ จากบ้านผมไปถึงอุดรนะครับ ด้วยรถ คันนี้นะครับผม เนี่ยครับผม เจ้า Honda Wave 125i ของเราเอง ผมเติมน้ำมันไปแล้วครับวันนี้ 70 บาทนะครับ ดูกันว่า มันจะประหยัดแค่ไหนครับไปถึงอุดร มันจะเหลือน้ำมันเท่าไหร่นะครับ เราไม่มีกล้อง ติดหมวกกันน็อกนะครับ ก็จะถ่ายเวลา พักนะครับ พักรถ โอเคครับ ไปกันเลย โอเคครับผม ตอนนี้ก็ได้มาพักรถอยู่ที่อำเภอเจริญศิลป์นะครับผม อยู่ปั๊มปตท.นะครับ ก็ออกมา เที่ยง 10 นาทีครับ ตอนนี้ เที่ยง 52 นาทีนะครับ ก็ใช้เวลาขับรถก็ประมาณ 40 นาทีนะครับ มาถึงนี่มาพัก จากบ้านผมมาถึง อำเภอเจริญศิลป์นะครับ ประมาณ 39 กิโลครับ เราก็จะพักรถประมาณ 20 นาทีครับ แล้วก็ ออกเดินทางต่อนะครับ ครับ โอเคครับ เราเตรียมออกเดินทางกันต่อครับ โอเคครับ ก็ ตอนนี้มาพักรถจุดที่2นะครับ อยู่ที่ปั๊มพีที บ้านขามนะครับ ออกมาจากสว่างก็ประมาณ 10 กิโลได้ครับ ออกมาจากอำเภอเจริญศิลป์ประมาณ บ่ายโมง 10 นาทีถึงนี่บ่ายโมง 51นะครับ ก็ใช้เวลาประมาณ 40 นาทีเหมือนเดิม แต่ระยะทางจากอำเภอ ปั๊มปตท.อำเภอเจริญศิลป์มาถึงนี่ก็37 กิโล ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็จะพักเหมือนเดิมครับ 20 นาที สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ เข้าเขตอำเภอเมืองนะครับ ก็ยิงยาวมาจาก ปั๊ม PT นะครับ ก็เป็นเวลา1 ชั่วโมงครับ มาถึงมาเข้าเขตอุดรนะครับ อีก 15 กิโล ก็ถึงนะครับ โอเคเราก็ไปกันต่อเลยครับ ครับผม ถึงอุดรแล้วครับ ก็สรุป เราจะสรุปกันเลยนะครับ ก็ขี่มาก็ประมาณ128-29 กิโลนะครับ ก็น้ำมันนะครับ เกือบตกทีครับ ก็ 70 บาทก็ถือว่า ประหยัดอยู่นะครับสำหรับผม ก็ใครชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ